กะปิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ปรุงแต่ง
หอมมาก แต่คนตักขี้เหร่มาก
ยังสวย
ใช่ สวยมาก นี่นะจ๊ะ ติดต่อทักแชทมาได้นะจ๊ะ ของดีมีน้อยหมดแล้วหมดเลยจ้า มีไหเดียวนะจ๊ะ สวัสดีจ้า วันนี้เราจะทำข้าวคลุกกะปิกันนะจ๊ะ นี่ก็คือกะปินะ พี่ด้าจะมาทำเป็นกะปิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ พี่ด้าขายอยู่เหมือนกัน แต่ว่าเหลืออยู่ไม่กี่กิโลแล้วเนาะ ส่วนผสมก็จะมีเอ่อ กะปิ อันนี้ข้าวซื้อข้าวแข็งมานะ ไม่ได้หุง ที่หุงไว้เป็นข้าวหอมไง แล้วก็มีหอมแดง อันนี้ไก่สับ ใช้ไก่สับทำทำไก่หวานแทนหมูนะ ผักชีไม่กินหมูก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นไก่สับนะจ๊ะ แล้วก็กุนเชียงไม่มีนะจ๊ะ เพราะว่ากุนเชียงในที่ร้านเมื่อกี้มันมีแต่กุนเชียงหมูไง เลยไม่ใส่ ถั่วฝักยาว มะม่วง พริก กระหล่ำปี เราจะทำง่ายๆ สไตล์ของเรานั่นแหละนะจ๊ะ ไปดูวิธีการทำกันจ้า เซตผักของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ มีถั่วฝักยาว มีพริกขี้หนูนะจ๊ะ หอมแดง อันนี้กระหล่ำปี อันนี้ก็มะม่วงนะจ๊ะ เดี๋ยวจับชุดนี้ไปแช่ตู้เย็นเก็บไว้ก่อน ไปเตรียมอย่างอื่นกันจ้า จะมาทำไข่ฝอยกันเนาะ ไข่เจียวนั่นแหละ ไม่ใช่ไข่ฝงไข่ฝอยอะไรหรอก นะ เราก็ปรุงเหมือนไข่เจียวธรรมดานะคะ ใส่แต่ใส่ไม่เยอะอะ เดี๋ยวเค็มเกิน เอาอีกนิดก็ได้ <laughs> เดี๋ยวเราลงไป ด้าไม่ต้อง ไม่ด้าไม่ตีมากไง เคลียร์ๆ พอแตกพอแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาลงไปเจียวในกระทะกันนะจ๊ะ ทำเป็นบางๆนะ แล้วก็เราก็มาซอยให้มันเป็นฝอยๆจ้า ก็ใส่น้ำมันไปนิดนึงนะ นิดเดียวเห็นไหม เห็นไหม แล้วก็จะกลิ้งให้ ทั่วกระทะนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะเอาไข่ลงไป ไม่ได้เอาร้อนมากนะ เรากลัวมันกลิ้งไข่ไม่ได้ไง โอ้โห ไม่นี่เลยอะ <laughs> ได้แล้วนี่แหละ น่า น่าทำสี่ฟอง น่าทำแบบนี้แหละ ทำไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ไฟก็อย่าแรงมากนะ เดี๋ยวมันจะไหม้ เดี๋ยวก่อน หืม หอมไข่เจียวอ่ะ ขอเปลี่ยนไปกินข้าวไข่เจียวได้ไหม อืม เสร็จแล้วหนึ่งฟอง ฟองสุดท้ายสวยงามกลมเกลียว <laughs> แต่เดี๋ยวพอกลับแล้วก็น่าจะแตก โอ้ไม่แตก อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วปิดแก๊ส เดี๋ยวเราไปทำไก่หวานกันต่อ แทนหมูหวาน นี่ ของเราสี่แผ่นครบแล้ว เดี๋ยวเราจะมาซอยให้มันเป็นเส้นๆกันนะจ๊ะ มันนิดหน่อยนะจ๊ะ ใส่หอม ใส่ไก่ ปกติต้องใช้เป็นหมูสามชั้นนะจ๊ะ แต่เนื่องจากว่า บ้านเรา ไม่ใช่บ้านเราหรอก สาชี สาชีคนเดียว ไม่กินหมูนะจ๊ะ ก็เลยต้องใช้เป็นไก่สับ จะเอาเนื้อไก่ก็เดี๋ยวมันจะแห้งแข็งไป อกไก่อะเนาะ เออไก่สับได้ง่ายๆ แต่จริงๆควรเป็นหมูนะจ๊ะ วันนี้ของเราไม่มีอะไรยุ่งยากหรอก ข้าวคลุกกะปิวันนี้นะจ๊ะ ทำแบบง่ายๆ เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำตาล น้ำปลา ซีอิ๊วหน่อยนึงก็เป็นไก่หวานละ กุนเชียงก็ไม่มีเนาะ เพราะถ้าซื้อมามันก็เป็นกุนเชียงหมูไง คุณชายรัชชานนท์ของธิดาก็ไม่รับประทานอีกนะคะ ธิดาเราก็เลยต้องทำแบบนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวธิดาจะใส่น้ำตาลแล้วนะคะ น้ำตาลปี๊บครึ่งฝา กดให้เขาแตกๆ โอ้ ตะหลิวก็ไม่ค่อยดี เดี๋ยวจะเติมน้ำตาลทรายลงไปนิดนึงนะคะ นี่น้ำตาลทราย ชูรส หรือปุ๋ยหมักของเรานะคะ ซีอิ๊วขาว ปลานะคะ ซีอิ๊วดำนะคะ คนให้ทุกอย่างเข้ากัน แล้วก็ผัดจนกว่า มันจะงวดน้ำจะงวดลง นะคะ แค่นั้นก็เสร็จเรียบร้อยเนาะ หรือใครจะชอบแบบมีน้ำแบบนี้ก็ได้ เพราะว่า ได้เอาน้ำหวานนี่ไปคลุกข้าวด้วยเนาะ เดี๋ยวพี่ด้าจะผัดให้มันงวดลงนิดนึง ไม่เอาแห้งเลยหรอก มีน้ำเหมือนกันนะจ๊ะ แต่ขอให้มันแห้งกว่านี้อีกนิดนึงนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูกันจ้า ไม่งวดแล้วนะจ๊ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยจ้ะ เดี๋ยวเราไปผัดข้าวคลุกกะปิกันนะจ๊ะ เราจะมาผัดข้าวกันนะจ๊ะ เราใช้กระทะที่เรา ผัดไก่หวานเมื่อกี้นั่นแหละ ต่อไปเลยได้ไม่เป็นปัญหา เราก็ใส่น้ำมันนิดนึงนะจ๊ะ ไฟอ่อนๆนะ ไฟอ่อนๆ อ่อนเท่าที่จะอ่อนได้นะจ๊ะ เราจะผัดกะปิก่อน น่าใส่ไม่เยอะหรอกเนาะ ต้องเช็คกะปิด้วยนะจ๊ะก่อนผัด เราต้องชิมกะปิก่อนว่ากะปิของเราเค็มมากน้อยแค่ไหนนะ เพราะถ้ามันเค็มมากอ่ะ เราก็ปรุงได้ ปรุงโดยการใส่น้ำตาลลงไปนะจ๊ะ เราลูกทุ่งอะเนาะใช้กระทะเก่าได้ไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราใช่ไหม เราก็ค่อยๆผัดไปจนกว่า กะปิมันจะสุกหอม เนาะ ผัดด้วยไฟอ่อน หรือใครจะเอาไปห่อใบตองย่างก็ได้นะ เออ เอาไปห่อใบตองให้มันหอมไงแล้วค่อยเอามาไอ้นี่อีกรอบนึงมันก็ได้นะไม่ใช่ปัญหา แต่ถ้าใครไม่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 ชอบน้ำมันก็ให้เปลี่ยนเป็นน้ำนะจ๊ะ ใส่น้ำลงไป แล้วก็ผัดจนเขาหอมไง แต่ด้าใส่น้ำมันเพราะว่าข้าวอ่ะมันจะได้วาวด้วย ข้าวมันจะแบบ แววๆสวยดีอ่ะแต่ด้าก็ใส่ไม่เยอะนะน้ำมัน แต่ด้าจะใส่น้ำตาลทรายไปนิดนึงนะจ๊ะ เพราะว่าเราก็กลัวว่าข้าวเราจะเค็มจนเกินไป โอ้ยลืมอ่ะ จริงๆต้องใส่กระเทียมด้วยนะ ลืม ลืมก็ไม่ต้องใส่เนาะ ช่างมันแหละ น้ำตาลทราย ครึ่งช้อน เดี๋ยวเราขอผัดไปเรื่อยๆนะจ๊ะ นี่เราจะใส่ข้าวลงไป ตะหลิวเราใช้ได้หรือเปล่า ตะหลิวเราอ่อนมาก ไม่อยากเปลี่ยนตะหลิว <laughs> ไฟอ่อนนะจ๊ะ เนี่ยคลุกให้เข้ากันก็เสร็จแล้ว ชิมรสนะจ๊ะ เค็มไปก็ใส่น้ำตาลใส่ชูรสเพิ่ม กระทะก็ใบเล็ก ตะหลิวก็อ่อน โอ้ยชีวิตฉัน บี้ข้าวกับกะปิให้มันเข้ากันก่อนนะจ๊ะ ผักชีบอกหอม หิวข้าวแล้ว พี่ด้าใช้ข้าวแข็งนะจ๊ะ เพราะว่าเราไม่ชอบข้าวหอมไง จริงๆไม่ใช่ไม่ชอบอะ ชอบ แต่ว่าส่วนใหญ่ข้าวหอมมันจะแฉะๆไง ถ้าหุงออกแห้งๆร่วนๆก็กินจ้ะ เป็นคนกินข้าวข้าวแห้งๆอันนี้ใครจะเอามาคลุกข้างนอกก็ได้นะ เหมือนกับว่าใส่ใส่ถุงมือแล้วก็ขยำอะ ตักกะปิออกมาแล้วก็มาคลุกข้างนอกอะ ก็ได้นะจ๊ะ อือหือ อร่อยป่ะ พี่ดาขอเร่งแก๊ส อ้าว แก๊สดับไปตอนไหนวะเนี่ย ชีวิตฉัน อืม ขอเร่งแก๊สหน่อย แล้วก็ผัด จริงๆกระทะมันควรใหญ่กว่านี้ไง ผัดเพิ่มความหอม ให้กะปิมันแทรกซึมเข้าไปในข้าว อื้อหือ อื้อหือ ได้ยินเสียงไหม อื้อหือ โอเคมากอะ กะปิมันโอเค นี่เขาเรียกข้าวคลุกกะปิหรือข้าวผัดกะปิวะ <laughs> น่าจะเป็นข้าวผัดกะปิเนาะ อื้อหือ คุณฝาชีหอมไหมจ๊ะ หิวข้าวยัง โอเค เนี่ย โอ้ยหก ได้ละ พอละ หอมละ เดี๋ยวตัก ประกอบจานกันจ้า เรียบร้อยจ้า เดี๋ยวเราจะมาประกอบร่างกัน อันนี้ข้าวนะจ๊ะ ใส่ถ้วย จะได้คลุกง่ายๆ อันนี้เครื่องนะจ๊ะ พริก เดี๋ยวตักอันนี้ก่อน เอาหยิบอันนี้ก่อน กะหล่ำปี จานนี้ฝาชี กะหล่ำปี ใส่ไม่ต้องเยอะ ฝาชีไม่ชอบ มะม่วง ใส่เยอะๆ นางชอบ ถั่วฝักยาว อืม หัวหอม ไข่ โอ้ เครื่องแน่นมากอะ ทำกินเองอะเนาะ ไข่ ไก่หวาน แล้วก็พริก ขี้หนู ใส่เยอะๆดีไหม แกล้งเขา <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ ข้าวคลุกกะปิ ของเรา สูตรง่ายๆ ไม่มีอะไรยุ่งยาก ไปกินข้าวกันจ้า
ทำไมเขาไม่คลุกในกระทะทีเดียว
<laughs>
ใส่กระทะแล้วคลุก
ใส่ผักเยอะๆอร่อยเนาะ ทำไมต้องกลืนน้ำลายอ่ะ
หิว
<laughs> นู่นเจ๊แก้ว เจ๊แก้วนั่งกินสบายใจเลย นี่ลีมินโฮ นี่ของพี่ด้า เดี๋ยวพี่ด้าจะมาปรุงนะจ๊ะ นี่เครื่องของเราเนาะ ถั่วฝักยาว พริก หอมแดง กะหล่ำปี มะม่วง ไก่หวาน ไข่ โอเค กินข้าวกันจ้า เอาไม่เรียกเขากินข้าวเลยเธอ
อ่าครับ